ครับช่างนุ้ยสามพรานหรือบางคนเรียกว่ากบหนึ่งกบหนึ่งนี่คือ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
อธิบายก่อน ว่าทำไมถึงกบหนึ่ง
ครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Bad Land ครับ หมอบอกสั่งให้อะไรนะครับ
ตัดนะครับ
ตัด
อนาคตต้องตัด
ตัดอย่างเดียวนะครับ
นะครับ ในส่วนของขา
ครับ
นะครับ แต่ว่า และทั้งนี้เนี่ยทางแพทย์ยังไม่ได้ยืนยันนะครับ ว่าในส่วนของการตัดเนี่ยจะตัดมากตัดน้อย
ครับ
นะครับ แต่ผมดูอาการแล้วน่าจะตัด
เปิดก่อนนะ
ครึ่งหนึ่งเลยนะครับในส่วน
ครับ
นี่ข้างหลัง
ของ น่าจะเป็นถึงครึ่งหน้าแข้งได้
ครับ
นะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเราไปดูดวงไปเยี่ยมน้องกันก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้อาการสัมภาษณ์ก่อนเป็นไงบ้างล่ะครับ
ครับ
ก็ แต่ว่าจิตใจก็ดีขึ้น
สู้ๆนะ
สู้ครับเพราะว่ากลับมาเจอลูกก็
นะครับ อืม นะครับ ลูกเป็นแรงผลักดันเนี่ย มันจะโยงกับรายการอีกรายการหนึ่งของผมด้วย รายการซึมเศร้านะครับ ใครที่เป็นอยู่ขอบอกฮะ ดูรายการผมบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แชร์เท่าไหร่ยิ่งได้บุญนะครับ
อันเนี้ยมันเกิดจากการติดเชื้อ เนาะแผลเนี้ยติดเชื้อรุนแรงมากแล้วก็จะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อ อย่างอย่างน้อยก็ประมาณสักสิบห้าวันนี่คือต่อมน้ำเหลือง
คือคือถ้าเรา ถ้า ถ้า ถ้าเราดูแลดีตั้งแต่แรกไม่ติดเชื้อเนี่ย ก็ ก็อาจจะไม่หนักถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้คือติดเชื้อมากแล้วก็
อืม
อ่าถ้าน้องปล่อยไว้มากๆเนี่ยมันก็เข้ากระแสเลือดแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้
ที่สำคัญเนี่ยครับ ตอนนี้เราขาดมากก็คือจะเป็นผ้าก๊อซนะครับ จะเป็นน้ำเกลือ อันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ จากกลุ่ม ผู้บริจาคก็คือพี่ๆ Harley Necromancer นะครับ พี่เดฟ พี่โจ แล้วก็กลุ่มกลุ่ม Necromancer นะครับ บริจาคมา แล้วก็พี่ๆอีกหลายคนบริจาคของมานะครับ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นผ้าก๊อซม้วนยืดได้สำลีก้านนะครับ สะอาดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราที่เราอยากได้นะครับ วันนี้มาในนามของกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินนะครับ มา ดูแลประชาชนให้ที่นี่นะขอบคุณล่วงหน้านะครับ แล้วก็แล้วก็ยินดีที่จะรับของเราเน้นย้ำว่าเราไม่รับบริจาคเงินนะครับ ถ้าคุณจะบริจาคเงินเราขออนุญาตนำไปซื้อของให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็นำมาช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุจริงๆนะครับ อย่ารอวันที่จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเป็นกำลังใจให้น้องเขาอยู่นะครับ น้องเขายินดีที่จะ ยอมตัดนะ ยังไงก็ใครที่อยากจะร่วมบริจาคนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ศิตโมทีฟโดยตรงเลยนะครับ ไม่รับเงินครับของผมรับแต่ของ อย่าพูดเยอะทำเลยครับตอนนี้ก็โอเคทำแผลเสร็จเรียบร้อยนะครับจากวชิรพยาบาลนะครับนะแล้วก็จาก กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินพวกเราได้มาถึงที่จริงๆคือบางครั้งอ่ะรถพยาบาลอาจจะมาไม่ถึงนะครับแต่พวกเรายินดีและเต็มใจนะครับโดยไม่ได้หวังผล ใดๆทั้งสิ้นนะครับมาด้วยใจผมเป็นสื่อกลางในการรับบริจาคนะครับก็นำของบริจาคมาใช้จริงๆรายการ BAD LAND ไม่ต้องพูดเยอะทำเลยครับติดตาม อี พี หน้าครับกับการไปช่วยชีวิตคนแล้วก็การไปบริจาคและรับบริจาคในสถานที่ที่มีแต่คนใจดีคนใจบุญติดตามรายการ BAD LAND ครับ Society ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกทีมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาเจอเจอกับนักทำบุญอีกหนึ่งคนครับแล้วก็เป็นเจ้าของอู่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับกับอู่กบหนึ่งนะฮะสาขานครปฐมสาขาที่หนึ่งฮะสาขาแม่เลยทีเดียวนะครับจะเจอกับเจ้าของนี่ครับข้างหลังเราเห็นนี่คือรถถังนะครับที่
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้
ทำมา เป็นพิเศษเลยแน่นอนครับกับรถคัสตอมนะฮะที่มีแรงม้ากว่า
ขยี้
สามแสน แรงม้านะครับนะสิบห้า
บ้า
แรงบิด สิบสี่ แรงกล้วยทอดนะครับ เยอะแยะมากมายแล้วก็ที่สำคัญนะน้องชายผมคนนี้เป็นนักร้องดังเมื่อสมัยอดีตชาติด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้สะพานบุญของเรากับรายการ BAD LAND ครับสนับสนุนแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ผมก็คือมูลนิธิสว่างนะครับแล้วก็มูลนิธิสยามนะครับวันนี้มาโซนตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่เอ่อเส้นเส้นอะไรวะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า
อ่ะมึงพูดได้กูกูเคลียร์มึง
นี่มันทางของพี่ชัด
แม่กอยแม่กลอง
แม่กลอง
แม่กลองฮะแล้วก็ลามมาถึงนครปฐมเดี๋ยวเราจะไปต่อที่บางแคครับกับการบริจาคเจลล้างมือขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ใจดีนะครับอ่ะขอต้อนรับฮะกบหนึ่งช่างนุ้ยครับนะสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีฮะอันนี้เป็นเจ้าของรถถังคันนี้นะครับ
<laughs> ถัง
แนะนำตัวนิดนึงเราเราเราให้แนะนำอู่ด้วยใครที่อยากจะมาแต่งที่นี่สาขาหนึ่งจริงๆ
ครับ
เราคือสาขาเดียวกัน
ใช่ครับสาขาเดียวกัน
อ่ะแนะนำกบหนึ่งนะครับ
ก็ ครับผมช่างนุ้ยครับช่างนุ้ยสามพรานหรือบางคนเรียกว่ากบหนึ่งกบหนึ่งนี่คือ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
อธิบายก่อน เพราะทำไมถึงกบหนึ่ง
ครับ
มันฟอนต์มันคือเหมือน บางคนอ่านว่าเป็นกบพี่ <laughs> อ่า
นี่
ผมก็เลยตามน้ำไปโอเคกบก็กบครับ
อ่ะกบก็กบครับผมอ่า
ก็เลยกบหนึ่ง <laughs> รับสวิตรับ modify รับจัดสภาพ รับทุกอย่างครับที่เป็น X-Max
ครับ
ทำได้หมดครับ
เนี่ยฮะตากล้องจับนะครับนี่อันนี้เป็นทุกอย่างเลยนะครับที่ร้านนี้ทำทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรถขโมยทั้งสิ้น ไม่ล้อเล่นถูกกฎหมายทุกคันอ่าแล้วก็ Harley เปลี่ยนจาก Harley นะครับมาโมเป็นเครื่อง X-Max นะครับ
<laughs> ตอนนี้เอาเอา
จากพันแปดร้อยซีซีเอาให้เหลือแค่สองร้อยกว่าแค่นั้นก็พอนะครับนะก็ดีใจด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่นุ้ยครับที่ได้บริจาคสิ่งของนะครับแล้วก็เป็นขอเป็นตัวแทนนะฮะกู้ภัยสยามแล้วก็กู้ภัยสว่างนะครับ
ครับผมครับครับครับ ครับ ครับผม
สิ้นเดือนเราก็จะนำของบริจาคทั้งหมดนะครับไปให้กับทั้งสองมูลนิธินี้นะฮะที่ปราจีนบุรีด้วยและที่กู้ภัยของสยามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็มีบุญดีๆเราจะบอกพี่นุ้ยและที่สำคัญมีโปรเจกต์ดีๆด้วย
ครับ มีโปรเจกต์ดีครับอ่าจะ
นี่เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าสายบุญครับแล้วรุ่นพี่รุ่นพี่สอนน้อง
สายบุญ ครับ ครับผม
ครับผมก็จะมีโปรเจกต์ที่อ่าพวกพี่ฮาเล่
ครับ
สอนน้องๆที่
ครับ
เราเรียกว่าที่เขาเรียกกันว่าแว้น
ครับผม
ครับผมอาจจะถูกมองว่า คือแว้นเป็นขยะสังคม
ครับ ครับ
นะครับผมมองว่าตอนเนี้ย ภาพลักษณ์ที่คนมองเนี่ยมองไปทางด้านลบ
ครับ
ผมมองว่าโปรเจกต์นี้ เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ดีครับผมคนหนึ่งที่ที่สนับสนุนครับเต็มที่ครับ
แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอก ครับผมนี่สุดยอดเลยฮะกับรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเราก็จะมีทั้งพี่ๆตำรวจนะครับพี่ๆกู้ภัยที่คอยไปเก็บศพน้องๆ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ล้อเล่น
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้ย support
support อ่าคอย support แล้วก็ดูแลสอน
นะเราจะได้รู้ว่ายกล้อแล้วล้มแล้วเป็นยังไงเพราะพี่นุ้ยก็เคยล้มมาแล้วนี่จะบอกว่าราชาคณะ
ครับผมครับ
ล้มมาแล้วกว่าจะได้ดีทุกวันนี้อ่ะรอติดตามนะฮะการรับบริจาคนะฮะครั้งหน้าจะเป็นคลิปของผู้ใจบุญที่ไหนนะฮะรอติดตามกับรายการ
ครับผม ครับ
Bad Land ชื่อรายการเร็วๆแต่บุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราเจอกันใหม่กับศิตโมทีฟครับผม
สวัสดีครับ